งนี้งดคุยงดเจรจานะครับใส่อาวุธหนักอย่างเดียวป้องกันการสูญเสียกำลังพลครับ
ที่ตำบลชำรากเขาประสานชุด EOD เข้าไปแล้วนะคะ ไปตรวจสอบเลย เนี่ยหลุมเนี้ยคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าไหมมันจะเป็นหลุมแบบหลุมระเบิดอ่ะ นี่ หลุมระเบิดนะคะ ที่ฝั่งกัมพูชายิงมาตกใส่บ้านเราที่ชำรากนะ
ครับ
มี 13 หลุมด้วยกัน อยู่ตามสวนนะคะ ประมาณ 11 หลุม แล้วมันระเบิดหมดแล้วนะคะ EOD บอก ส่วนหลุมที่ตกอยู่บนถนนสายที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพกันสักหน่อยนะคะ อยู่ที่ตราดคลองใหญ่ 2 หลุมนะอ่ะออกจากสวนนะ แล้วไปดูตรงถนนนะ
สวนเลยเนี่ย
ในสวนเลย นี่ตรงถนนตรงสวนมีหมดเลยอะค่ะ
ครับ
คือมีอยู่หลุมหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังเก็บกู้ไม่ได้อะ แล้วก็พยายามอยู่นะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะ
จริงครับคุณผู้ชมบอกว่าชั่วโมงนี้งดคุยงดเจรจานะครับใส่อาวุธหนักอย่างเดียวป้องกันการสูญเสียกำลังพลครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าเช้านี้ที่ตราดตั้งแต่6 โมงเช้าเสียงระเบิดนับไม่ถ้วนดังไม่หยุดเลยจนถึงตอนนี้ขอบคุณสำหรับการอัปเดตด้วยนะครับท่านนี้บอกเช้านี้เริ่มตั้งแต่ 5:55 น.ยังไม่หยุดพักเลยค่ะตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าชั่วโมง